สวัสดีครับ มาเบิ่งผักหน้าหนาวครับ ปลายฝนต้นหนาว ตอนนี้กำลังงามเลยนะครับ อันนี้จะเป็นคะน้านะครับ คะน้านี่ปลูกไว้ช่วง ช่วงนี้ดีนะครับ เพราะว่าไอ้ยามมื้อเว็นเนี่ย แดดสิร้อน คะน้าสิทนแดดได้พอสมควรนะครับ ใบของเขาจะบ่เปื่อยนะครับ ก็ปลูกไว้ก็โอเคอยู่นะครับผม ถือว่าดีเลยล่ะครับ ช่วงปลายฝนต้นหนาว แล้วก็อันนี้จะเป็นกระจ้อนยอดเหลืองนะครับ อันนี้ปลูกไว้ถ้าเก็บยอด เก็บดอกที่เป็นดอกยอดสีเหลืองนะครับ แปลงนี้จะเป็นผักหอม แล้วก็ผักกาดขาวปีนะครับ กำลังสิห่อใบ อันนี้ก็ย่างงามเลยนะครับ กำลังสิจับใบ กำลังสิเป็นห่อนะครับ ไอ้ผักกาดขาวปีนะช่วงยามมื้อเว็นเนี่ย ช่วงนี้แดดสิร้อนนะครับ แล้วก็ผักนี่สิเหี่ยว เนื่องจากบ่มีไอ้ผ้าสแลนบังนะครับ เนื่องจากบ่ บ่ได้ปลูกแบบเป็นไอ้โดมนะครับผม บ่มีโรงเรือนนั่นเองนะครับ ก็แค่ปลูกเป็นผักคะน้าพวกใบแข็งๆนี่ก็สิทนแดดได้ดีนะครับ แต่ว่าไอ้ตอนเช้ามาก็สิชื้นคือเก่านะครับ ลักษณะของไอ้ผักกาดขาวปีนะครับ ช่วงเว็นเนี่ยถูกแดดสิเหี่ยวนะครับ ยามมื้อแลงยามมื้อเช้ามาก็สิชื้นคือเก่านะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกแปลงหนึ่งปลูกผักชีลาวนะครับ ผักชีลาวกับผักชีไทยนะครับ นี่ก็กล้าไอ้ผักกาดขาวปีไว้นะครับ ถ้าเอาไปลงแปลงใหญ่อีกเทื่อนึงนะครับ อันนี้จะเป็นผักชีลาว ผักชีลาวนะครับ แล้วก็นี่ผักชีไทย แต่ว่าไอ้นี่เพาะไอ้ห่างโพดนะครับ หว่านใน หว่านเมล็ดมันห่างโพด สิเกิดประมาณส่ำนี้นะครับ ผักคะน้าก็เริ่มสิแตกใบ กำลังสิงามครับ ไอ้อยู่นี่รดน้ำหมักชีวภาพ มื้อเว้นมื้อนะครับผม กำลังสิใบแตกออกนะครับ ใบขยายขึ้น อันนี้ผักที่ นำจากแปลงที่เป็นผักกระจอนยอดเหลืองคือกันนะครับนำจากแปลง ที่เพาะไว้แล้วก็ เอาไอ้พันธุ์มาลงแปลงใหญ่อีกเทื่อหนึ่งนะครับ ก็เฮ็ดให้ผัก เกิดสม่ำเสมอกันนะครับ สังเกตได้ว่าสิเกิดสม่ำเสมอกันแล้วก็ ต้น ใหญ่ใบใหญ่นะครับแป๊บเดียวนะครับ ผักหน้าหนาวนี่ จะเป็นผักที่แบบ งามเร็วนะครับผมปลูกผักอิหยังก็ งามนะครับ เฉพาะช่วงปลายฝนต้นหนาวนี่นะครับ ถ้าน้ำนี่เป็นน้ำ จากแหล่งน้ำธรรมชาติแล้วแฮ่งสิเฮ็ดให้ผักงามหลายนะครับ ถ้าใช้น้ำบาดาลน้ำใต้ดินนี่ก็ จะสิบ่ค่อยงามปานใดนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้พอเก็บแล้วนะครับ ประมาณบ่น่าจะเกินอีก อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ไอ้ตรงนั้นจะเฮ็ดเป็นโรงเรือน โรงเรือนไอ้สำหรับเพาะ เพาะพันธุ์ไว้นะครับแล้วจั่งจั่งสิไอ้ เอามาลงแปลงอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เพาะไอ้ผักคอด นะครับเอาไปไว้อีกสวนหนึ่งนะครับ อยู่ สี่ห้าถาดนะครับ เดี๋ยว จักหน่อยก็สิได้เวลาเก็บ ผักกาดขาวเดี๋ยวสิ พามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับผม สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ